ที พี เฮ้ย ที พี ไหม ที พี โอ้เจ็บเปียกเลยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยอะไรวะ เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ ที พี สิจ้า ที พี สิจ้าหนู ที พี วู้
เอาจัดไปหนึ่งไม้นะครับ หาเรื่องก่อนนอนนักหนึ่งไม้นะครับ โดนลากแล้วนะครับ ปัญหาเก่าเพิ่งแก้นะครับ สร้างปัญหาใหม่อีกแล้วนะครับ นี่แหละนะครับ ปัญหาเก่าเพิ่งแก้นะครับ แต่ผมก็สร้างปัญหาใหม่อีกนะครับ <laughs> ปัญหาเก่าเพิ่งแก้นะครับ ไอแชมป์ก็เอาอีกปัญหาหนึ่งแล้วนะครับ ปัญหาเก่าก็เพิ่งแก้นะครับ หาปัญหาใหม่เพิ่มนะครับ อ่า นี่แหละครับสไตล์ผมนะครับ ชอบสร้างปัญหานะครับ ชอบสร้างปัญหาไปเรื่อยนะครับ ที่จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ ที่จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ ที่จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ ใช่ครับ คือแนวต้านครับ ที่มันสร้างแนวต้านนะครับ คุณอัศวินนะครับ หืม B ตรงไหนครับ ผมไม่ได้ B เลยนะครับ B ข้างล่างเลยครับ ตรงนี้ไม่ B นะครับ ตรงนี้ยังไม่ B นะครับ S ได้อย่างเดียวนะครับ B ไม่ได้นะครับ เสี่ยงนะครับ มีโอกาสย่อลงมาสูงมากนะครับ <coughs> ผมตั้ง S limit ไว้ใช่ไหมอ่ะก็ดูดูนะครับ ผมตั้ง S limit ไว้ไม้แรกก็ประมาณตรงนี้ ห้าสิบแปด ตั้งที่ไส้เทียนหมดนะครับ แล้วก็ หกสิบเอ็ด กับ หกสิบห้า นะครับ เข้าใจไหมครับ แล้วก็ส่วน B limit นะครับ ผมตั้งนี้นะครับ นี่นะครับ โซนนี้เลยนะครับ ข้างล่างนะครับ มาแล้วเห็นไหมบอกแล้วกูกลัวที่ไหน กลัวที่ไหน ใคร <coughs> พี่ครับ อยากติดดอยจัง จัดไป อยากติดดอยก็ตรงนี้กด follow B ไปเลย ถ้าอยากติดดอยนะครับ ผมเน้นเท่ไว้ก่อนครับ แต่เตือนแล้วนะ คุณปิดไปเลยนะนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงนะ กราฟ กราฟสวิงแรงนะครับ คุณปิดไปเลยนะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตั้ง ที พี ไว้เลยแล้วกันนี่ ผมตั้ง ที พี นี่เลย สองศูนย์สามเก้าสามหนึ่ง ไส้นุ้นเลย สองศูนย์สามเก้าจุดสามหนึ่ง อ่า ที พี ไส้นุ้นเลยนะครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ ตั้งไว้งั้นนะครับ ครับกราฟน่าจะไซด์เวย์ ดูไลฟ์ผมทุกวันน่าจะ น่าจะตั้ง น่าจะแก้เป็นได้แหละนะ นะครับ ดูไลฟ์ผมทุกวันต้องแก้เป็นแล้วครับ แก้ไม้รวบเป็นแต่สลับไม้เล่นสลับไม้เล่นง่ายกว่าอีกนะครับสลับไม้เล่นง่ายกว่าแค่ตั้ง ที พี หน้าไม้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็รอให้ลงมัน ที พี นะครับแล้วเวลายกตัวก็ค่อยคัดรวบ คือการสลับไม้เล่นเนี่ยเราจะลดหลอดไปก่อนเพื่อความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราถ้าคุณอยู่ดีคุณคัดรวบไปเลยสมมติคุณโดนลากห้าไม้อยู่ดีๆคุณใช้คัดรวบไปเลยอ่ะแล้วถ้ามันลงมาไม่ถึงจุด ที พี คัดรวบอ่ะคุณก็ต้องโดนลากอีก แต่ถ้าคุณลดหลอดไปก่อนให้เหลือไม้น้อยที่สุดอ่ะแล้วเวลาตอนมันยกตัวนะคุณค่อยออกไม้แล้วเพื่อเอามาคัด แบบนี้ปลอดภัยกว่านะครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอีหนูอีหนูมาแล้วจ้า อีหนูมาแล้วจ้าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบทรงเครื่องมาแล้วจ้า มา จะถึง ที พี ไหมครับ มาแล้วครับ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  ที พี ไหม นิดเดียวครับ นิดเดียวครับเอานิ่งเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว ที พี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  เฮ้ย ที พี ไหม ที พี โอ้ยเย็ดเปียกเลยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยอะไรวะ ที พี ที พี ที พี เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยจะหลุดเลยกูนิดเดียวครับย่อลงมาแล้วครับย่อลงมาแล้ว โหยเฮ้ยเอาเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ ที พี สิจ้า ที พี สิจ้าหนู ที พี วู้ โอ้โหวันนี้สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ ขอหัวใจรัวๆมาหน่อยเร็ววันนี้นะครับ วันนี้ขอหัวใจรัวๆมามากันหน่อยเร็วนะครับ อ้าวใครใครได้บ้างบวกหนึ่งมานะครับบวกหนึ่งมานะครับบวกหนึ่งมานะครับ บวกหนึ่งมานะครับโคตรมันบอกแล้ววันนี้โคตรเดือดนะครับ แจ๋วแหววแจ๋วแหววนะครับแจ๋วแหววนะครับมาแล้วทุบยาวครับทุบยาวนะครับไม่เป็นไรครับมีไม้ถือไว้หนึ่งไม้ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ อ๋อแจ๋วแหววครับแจ๋วแหววเลยนะครับแจ๋วแหววเลยวันนี้นะครับ จับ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 นะจ๊ะ